ผมถึงขนาดเป็นมีอาการซึมเศร้าเลยนะครับผมต้องย้ายออกจากตึกชั่วคราว
อือฮึ ค่ะๆ
เพราะว่าการที่เดินเข้าไปทุกวันแล้วมันหดหู่
กลายเป็นคดีสร้างความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ให้แก่วงการอสังหาริมทรัพย์ หลังศาลปกครองพิพากษา เพิกถอนเอกสารการอนุญาตให้ก่อสร้าง และให้มีผลย้อนหลัง ในโครงการแอชตันอโศก คอนโดหรูสูง 50 ชั้น ในกรณีที่เลวร้ายที่สุด แอชตันอโศกอาจต้องถูกทุบตึกทิ้ง นั่นแปลว่าลูกบ้านกว่า 600 ครอบครัว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต้องถูกลอยแพ และสูญเสียทรัพย์สินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วจะบอกว่า7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันคนนอกอาจจะดูเหมือนเงียบๆแต่ว่าข้างในเนี่ยคือจะบอกว่า มูดอารมณ์ทุกอย่างมันดาวไปหมดผมถึงขนาดเป็นมีอาการซึมเศร้าเลยนะครับผมต้องย้ายออกจากตึกชั่วคราว
อือฮึ ค่ะๆ
เพราะว่าการที่เดินเข้าไปทุกวันแล้วมันหดหู่
นายมาร์ค หนึ่งในลูกบ้านโครงการแอชตันอโศก ระบุว่าเขาได้ซื้อคอนโดในโครงการแอชตันอโศก เป็นบ้านหลังแรกและหลังเดียวในไทย เพื่อหวังใช้เป็นสถานที่ทำงานในการริเริ่มธุรกิจส่วนตัวในประเทศไทย ซึ่งต้องใช้จำนวนเงินมหาศาลเพื่อเริ่มต้นธุรกิจ ทว่าหลังจากศาลปกครองเพิกถอนการก่อสร้างแอชตันอโศก ทำให้มาร์คได้รับความเดือดร้อน ไม่สามารถกู้เงินกับธนาคารใดๆเพื่อทำธุรกิจได้ เนื่องจากธนาคารไม่ยอมรับว่าคอนโดแอชตันอโศก สินทรัพย์ที่มาร์คมีอยู่เป็นเครดิต มาร์คยอมรับว่าผลกระทบโดมิโนจากคดีแอชตันอโศกในครั้งนี้ อาจทำให้ใน 4 เดือนข้างหน้า ธุรกิจส่วนตัวของเขาจะไปต่อไม่ไหว
เราก็อยากจะแบบฝากทางภาครัฐอ่ะอยากจะให้แบบช่วยหาทางออกให้กับเราแบบเราก็ไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญอะไรเนาะเราก็เหมือนประชาชนทั่วไปที่เราแบบซื้อเพราะว่าเราเชื่อในเอกสารของทางภาครัฐที่ออกมา
ค่ะ
เราซื้อในกระบวนการเดียวกับทุกคนนะคะที่แบบซื้อบ้านหลังนึงเพื่อที่จะอยู่อย่างเงี้ยแต่ล่าสุดท้ายเรามาถูกลอยแพ โดยที่ไม่มีใครมาแบบ มาสนใจเราคือทุกวันนี้ก็ยังไม่มีภาครัฐที่จะมาช่วยเราอย่างจริงจัง
ลูกบ้านกว่า 600 ครอบครัวเดินหน้าปรึกษาทนายความเพื่อหาทางออก ระดมทุนครอบครัวละ 100,000 บาท จ่อยื่นเรื่องขอเป็นผู้ร้องสอดในคดีแอชตันอโศก เข้าให้การในศาลปกครอง พิจารณาถึงผลกระทบ และการเยียวยาในเบื้องต้น สุดท้ายแล้วคดีแอชตันอโศกจะจบดีหรือร้ายอย่างไร แต่แอชตันอโศกจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ให้แก่การก่อสร้างโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่อไปในอนาคต